การศึกษาสร้างคน คนสร้างชาติ พื้นฐานที่มั่นคงของชาติ จึงเริ่มมาจากการศึกษาที่ดีมีคุณภาพ สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาสกลนครเขต 1 ภายใต้การนำของนายไพรวรรณ จันทนะ ผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาสกลนครเขต 1 มีบุคลากรในสำนักงานเขตพื้นที่ 84 คน โรงเรียนในสังกัด 175 โรงเรียน นักเรียน 35,003 คน ครูและบุคลากร 2,700 คน ขับเคลื่อนการดำเนินงานด้านการศึกษาวิถีใหม่ วิถีคุณภาพ โดยมีผลงานเด่นในรอบที่ 2 ประจำปีงบประมาณพุทธศักราช 2564 ดังนี้ การส่งเสริมให้ผู้เรียนมีทัศนคติที่ถูกต้องต่อบ้านเมือง มีพื้นฐานชีวิตที่มั่นคง และมีคุณธรรม ความเป็นพลเมือง ปลูกฝังความมีระเบียบวินัย โดยกระบวนการลูกเสือและยุวกาชาด โดยจัดกิจกรรมลูกเสือต้านภัยยาเสพติด ให้แก่โรงเรียนขยายโอกาสทุกแห่งในสังกัด จำนวน 65 โรงเรียน มีวัตถุประสงค์เพื่อให้ลูกเสือเนตรนารี มีความรู้ความเข้าใจในการป้องกันตนเองและผู้อื่น และปฏิบัติตัวให้ห่างไกลและไม่ยุ่งเกี่ยวกับยาเสพติดและอบายมุขทุกประเภท ความปลอดภัยของผู้เรียน สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาสกลนครเขต 1 เป็นศูนย์เฉพาะกิจคุ้มครองและช่วยเหลือเด็กนักเรียน หรือชกชน ประจำเขตตรวจราชการที่ 11 มีการดำเนินงานดูแลช่วยเหลือเด็กนักเรียนในทุกมิติ ทั้งการลงพื้นที่ประสานงานกับภาคีเครือข่าย ในการช่วยเหลือนักเรียน ให้ได้รับความคุ้มครองและแก้ไขปัญหา การมอบเงินเยียวยานักเรียนกรณีประสบภัยต่างๆ ทั้งนี้สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาสกลนครเขต 1 ยังได้รับมอบหมายจากสพฐ.ให้ดำเนินการคัดเลือกสถานศึกษา เพื่อรับรางวัลระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียน และคัดเลือกครู เพื่อรับรางวัลครูต้นแบบการจัดการเรียนรู้บูรณาการทักษะชีวิต ประจำปี 2564 ระดับเขตตรวจราชการ และระดับภูมิภาคผ่านระบบออนไลน์ การขับเคลื่อนโรงเรียนคุณภาพของชุมชน โรงเรียนชุมชนดงมะไฟเจริญศิลป์ ตำบลดงมะไฟ อำเภอเมืองสกลนคร ได้รับการสนับสนุนงบประมาณในการขับเคลื่อนนโยบาย 350,000 บาท ดังนี้ โครงการปรับปรุงระบบไฟฟ้าของโรงเรียน งบประมาณ 111,200 บาท โครงการพัฒนาศักยภาพผู้เรียนด้านกีฬาฟุตบอล สู่การเป็นนักกีฬาอาชีพ งบประมาณ 62,400 บาท และโครงการพัฒนาบุคลากรด้านเทคโนโลยีดิจิทัล งบประมาณ 176,400 บาท นโยบายเร่งด่วนของกระทรวงศึกษาธิการ ตามโครงการให้ความช่วยเหลือบรรเทาภาระค่าใช้จ่าย ด้านการศึกษา ในช่วงการแพร่ระบาดของโรคโควิด-19 ของกระทรวงศึกษาธิการ หรือเงินช่วยเหลือ 2,000 บาท สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาสกลนครเขต 1 ได้ดำเนินการดังนี้ 1. แจ้งให้ทุกโรงเรียนในสังกัดทราบแนวทางการปฏิบัติการให้ความช่วยเหลือ และบรรเทาภาระค่าใช้จ่ายด้านการศึกษา ในช่วงการแพร่ระบาดของโรคโควิด-19 2. ภายใน 3 วันทำการหลังจากได้รับเงินจากสำนักงานเขตพื้นที่ ทุกโรงเรียนดำเนินการเบิกจ่ายเงินให้กับผู้ปกครองนักเรียนที่มีรายชื่อในระบบ DMC ณ วันที่ 25 มิถุนายน 2564 3. การจ่ายเงินให้กับผู้ปกครองนักเรียน ดำเนินการจ่ายเงินเป็นเงินสด หรือโอนเข้าบัญชีธนาคารของผู้ปกครองหรือนักเรียน 4. กรณีที่เด็กย้ายโรงเรียนภายในสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ให้โรงเรียนดำเนินการติดต่อผู้ปกครองหรือนักเรียนให้มารับเงิน หรือติดต่อสถานศึกษาที่เด็กนักเรียนย้ายไปให้มารับเงิน แม้ในท่ามกลางสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคโควิด-19 สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาสกลนครเขต 1 ยังคงมุ่งมั่น สร้างสรรค์ พัฒนางานด้านการศึกษาอย่างไม่หยุดยั้ง เพื่อให้นักเรียนได้รับโอกาสทางการศึกษาอย่างเท่าเทียม ปลอดภัย พร้อมที่จะเติบโตไปเป็นทรัพยากรมนุษย์ที่มีคุณค่า เป็นกำลังสำคัญในการพัฒนาประเทศไทยสืบไป